ดูดวงชาวราศีเมษพ้นวันที่เก้าพฤษภาคมคนผีต้องหลบ ครับผมก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หมอซันก่อนนะจ๊ะ โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพลีพินาศครับพระผงไพลีพินาศครับผมหรือเหรียญพระปางสะดุ้งมารนะเดี๋ยวหยิบไปก่อน นะครับผมเหรียญพระปางสะดุ้งมารครับผมมารยังสะดุ้งแต่ถ้าไพลีพินาศเขาบอกว่าศัตรูพินาศ ใครคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสี นะครับผมพังพินาศขุนสายมนต์ดำให้พบไพลีพินาศแต่ปางสะดุ้งมารเพราะว่าสะดุ้งมารมารมันเข้ามาไม่ได้มันแล้วก็หลบออกไปเขาเลยเรียกเหรียญแก้กรรม นั่นนะครับผม เหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนี่เหรียญเก่านะครับพระผงเก่านะครับวัดบวรนะจ๊ะ อันนี้ก็เหรียญเก่านะจ๊ะอันนี้หยิบสุ่มให้นะจ๊ะแต่ละเหรียญไม่เหมือนกันนะจ๊ะ โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเมื่อดวงเปิดคนก็คือคนคนจะต้องกลัว นะครับผมกลัวไหมคนมีอำนาจกลัวไหมกลัวนะ คนที่มีสง่าราศีกลัวไหมกลัวนะครับกลัวคนรวยกลัวไหมบางทีก็มีเหมือนกันนะบอกไว้ก่อนนะทุกสิ่งทุกอย่างมันอะไรมันก็ตกตำแหน่งไปหมดก็ต้องดูให้ดีนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นคนก็คือคนผีก็คือผีแต่ผีเขาไม่กลัวคนรวย นะครับผมผีไม่กลัวคนรวยผมจะเอามันไปกินเอามันไปจับมันไปนั่นมันเป็นความเชื่อนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ผีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มผีนำพาซึ่งอะไร โรคภัยไข้เจ็บในตำราโบราณระบุไว้เลยผีหาผีซาตาน นำนำพาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มาปุ๊บเราไม่ยุ่งเกี่ยวไง ยุ่งเกี่ยวเราก็วิ่งหนีนะครับทำบุญมากๆสวดมนต์ไหว้พระนะครับสายพระเครื่องของดีนะผมภัยรีพินาศศัตรูพินาศผียังหนี นะหรือมาปางปางสะดุ้งมารปางปากมาร ในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรตกตำแหน่งชาลอต มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาวิ่งไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน นะผมเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิด รับทรัพย์โดยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นการส่งมอบถ้วยทอง ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ นะผม ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดังท่านแล้วมีดดาบปักลงมาแล้วจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาท่านจะเจริญรุ่งเรืองสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น มาประหยองเกิดขึ้นในโชคชะตากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน แต่ผมดวงชะตาเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ มีคนประจบประแจงเรียกแข้งเรียกขาผียังมาเอาอกเอาใจ ครับแล้วคนมันมีบุญเยอะตกตำแหน่งบุญนี่ผีตอมเลยนะบอกไว้ก่อนนะครับอย่างเช่นอะไรครับคนอุปสมบทพระใหม่เบิกครับบวชใหม่นะครับเขาว่ากันว่านะโบราณนะ บอกโอ้โหนี่บุญมากผีมาขอส่วนบุญกันเต็มเลย เพราะฉะนั้นนะครับผมท่านทำตัวเองให้ตกตำแหน่งบุญก็คืออยู่ในศีลธรรมเป็นคนดีพระอยู่ในใจมีกรรมฐานมีจิตใจที่แช่มชื่นบอกได้เลยว่าบุญกุศลวาสนาใช้ไม่หมด ครับผมท่านจะเจริญร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดตกตำแหน่งที่ดี ครับผมจะเทมเพลตมันเกิดขึ้นในโชคชะตามันจะเกิดความคล่องตัวเท้ามันจุ่มลงไปสู่น้ำครับเท้าจุ่มเลยในน้ำอีกข้างหนึ่งอยู่ตรงไหนครับธรณี เราก็เรียกว่ามีอำนาจบุญบารมีวาสนาสะเทินน้ำสะเทินบก เราจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดท่านต้องพร้อมที่จะต่อสู้ เราจะกลัวอย่างเดียวนะกลัวอย่างนั้นไม่ใช่ดวงเปิดนะกลัวงั้นเขาเรียกว่าดวงปิดนะ คนดวงเปิดเป็นไงครับมันจะฮึกเหิมมันจะรู้สึกนะตื่นเต้นเย้ายวนนะเป็นคนจีนเขาเรียกอูเถียว มันรู้สึกมันมันมันรวดเร็วอ่ะมันรวดเร็วไอ้คนเนี้ยมันไม่ใช่มันจะช้าช้ามันจะเดิน มันไม่ใช่มันมันรวดเร็วครับผมมันจะมีเงินเร็ว ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น แทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆให้ท่านวางแบบแผนประเพณี มองการไกลถึงอนาคตไปครับผมออกเดินทางไปท่องเที่ยว ไปเที่ยวทะเลบ้างไปเที่ยวต่างประเทศบ้างเที่ยวสุริยันจันทราไปรับพลังบวกบ้างครับไต้หวันนะเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เที่ยวรับพลังบวกเอาง่ายๆเที่ยวสถานที่ที่ศรีวิไลอ่ะ เจริญรุ่งเรืองอ่ะท่านจะประสบความสำเร็จ ตามไพ่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นกับดวงดวงชะตาของท่านท่านต้องไปสู่แดนศรีวิไลมากรุงเทพก็ได้สยามพารากอนมาเดินเล่นก็ได้เอามาเล่ามาสู่แดนศรีวิไลอ่ะดวงชะตาจะเปิดครับดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาพระราชาปักหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรปัญหาต่างๆที่ท่านรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกจำแยกกำลังจะเข้ามานะ ครับผมรู้สึกเรื่องอะไรอ่ะเบื่อเรื่องอะไร เรื่องเนี้ยบางบางคนมันมีเรื่องบางเรื่องที่มันรับไม่ได้ เพียงก็ได้ยินแล้วมันจี๊ดขึ้นเลยเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านก็ต้องหลบหลีกของท่านเอาเองนะครับ แล้วผมการชิงไหวชิงพริบตกตำแหน่งอะไรดวงโจร ระวังยืมเงินไม่คืนกลั่นแกล้งต่างๆครับผมจัดจัดหนักจัดเต็มชิงไหวชิงพริบเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กล ครับขโมยอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนที่ช้าให้ร้ายขอข้าม เรื่องร้ายๆหมอซันไม่ค่อยทำนายดวง ทำนายแต่เน้นพลังบวก แล้วผมตกตำแหน่งชิงไหว ดวงโจรแล้วยังเจอคนเข้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเข้ามาในดวงชะตาท่านก็ต้องหลบหลีกให้ดีคนผีต้องหลบก็จริงแต่ว่าท่านก็ต้องหลบหลีกตัวเองด้วยนะ แล้วการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีท่านควรที่จะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตมันถึงเวลาแล้ว เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตของท่าน ครับอย่ารอช้านะครับช่วงนี้เก็บห้าบาทสิบบาทหยอดลองหยอดกระปุกเรื่อยๆดิ ทุบกระปุกมาหมอซันยังตกใจเลยทุบกระปุกมาเฮ้ยเราหยอดไปเยอะอย่างนี้เลย หยอดไปห้าพันเหรียญบาทเฮ้ยหยอดทุกวันเนี่ยเศษเหรียญหยอดหยอดโอ้โห กระปุกเยอะ ผมอย่าล้อเล่นนะครับเศษเงินเนี่ยอย่าล้อเล่นนะครับผมขาดไปหนึ่งบาทไม่ครบล้านนะ นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาถ้าจะได้ครบได้เจอได้ส่งมอบถ้วยทองให้กับผู้คนเยอะแยะมากมายนะผม อาชีพการงานการเงินส่งมอบให้กับผู้คนบุญใหญ่นะครับผมอย่ามองข้ามนะฮะให้คนมีทำมาหากินให้คนมีข้าวกินนี่บุญใหญ่นะครับ แล้วผมให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งความประสงค์เร็จโชคลาภแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาเข้ามาสู่ตัวท่านมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยท่านจะได้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังมาสู่ตัวท่านด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคครับผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขใครบางคนอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวดวงชะตานี้จะเปิดถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา ครับผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับผมหนึ่งคำถามสองร้อยบาทหมอซันส่งคลิปตอบให้สี่คำถามแถมหนึ่งโปรโมชั่นแปดร้อยบาทนะครับเท่ากับห้าคำถามครับผมถ้าไม่มีคำถามพิมพ์มาเลยการงานการเงินความลับแจ้งมาวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากสำคัญมาก นะครับผมจะเอาแม่นๆนะตรงเวลาตกฟากด้วยวันเดือนปีเกิดด้วยชื่อนามสกุลด้วยเอามาให้ครบ นะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดูดวงโดยรวมให้แก่ท่านสี่นาทีสี่ร้อยบาทส่งคลิปให้แปดนาทีแปดร้อยบาทส่งคลิปให้นะจ๊ะขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นไปไม่ได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker นะครับสวัสดีครับ